สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2564 กองประกวด Miss Grand International 2021 จัดการประกวดรอบตัดสินที่โชดีซีฮอลล์นั้นผลก็ปรากฏว่า มิสแกรนด์เวียดนามเหงียนตุกดุยเตียนอายุ 23 ปีเป็นผู้ชนะการประกวด Miss Grand International 2021 คว้ามงกุฎแล้วก็ครองตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลคนที่ 9 ของโลกไปครองนะครับ ซึ่ง ระหว่างที่เธอกล่าวสุนทรพจน์รณรงค์แคมเปญ Stop the War and Violence ยุติสงครามแล้วก็ความรุนแรงทุกรูปแบบอันเป็นหัวใจหลักของเวทีมิสแกรนด์เหงียนตุกตุยเตียนได้กล่าวตอนหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษใจความว่าทุกๆสงครามที่เกิดขึ้นคือการต่อสู้ระหว่างปีศาจและก็นางฟ้าที่แสนอันตรายทว่าพวกเราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อควบคุมมันได้พ่อแม่ของฉันบอกกับฉันว่าสิ่งสำคัญคือเราควรรู้ว่ารักคืออะไรและแบ่งปันไปสู่ผู้อื่นได้อย่างไรความรักและก็การเห็นอกเห็นใจกันและเป็นสิ่งที่ทำให้สงครามนั้นไม่เกิดขึ้นฉันเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงโลกได้และพวกเราทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ด้วยความรักและก็ความงามนี้ ทั้งนี้เนี่ยก่อนที่เธอนั้นจะทิ้งท้ายการพูดเนี่ยเป็นภาษาไทยว่าทำให้โลกเป็นที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับทุกคนพร้อมชู3นิ้ว หลังจบการประกวดลงเนี่ยเหงียนตุ๊กตุยเตียนได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับว่า ความหมายของการชู3นิ้วของเธอเนี่ยก็คือการทราบถึงสถานการณ์ในประเทศไทยเมื่อ 2-3 เดือนก่อนเกี่ยวกับการที่ประชาชนออกมาต่อสู้เรียกร้องแล้วก็ต่อสู้ภายในประเทศไทยเพราะฉะนั้น จึงอยากต้องการชู3นิ้วด้วยความหมายของประโยคภาษาไทยที่ว่าทำให้โลกเป็นที่ที่ดีที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยผ่านมา 2-3 เดือนแล้วและเวลานี้ค่อนข้าง ช้า ที่จะกล่าวถึงจึงอยากที่จะย้ำเตือนผู้คนมากกว่าให้ช่วยกันสร้างโลกที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เธอเองนั้นก็ยังบอกนะครับว่าเธอนั้นเนี่ยอยากมาอยู่ประเทศไทย นะครับอยากมาอยู่ประเทศไทย เธอให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเธอบอกกับนายณวัฒน์อิสระไกรศีลผู้ที่จัดงานครั้งนี้เนี่ยว่าเธอต้องการอยู่ประเทศไทยเพราะว่าฉันต้องการมงกุฎฉันรักมัน นี่คือสิ่งที่ เธอนั้นเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับล่าสุดเนี่ยความเคลื่อนไหวของเธอเนี่ยนะครับได้ ส่งผลกระทบกับเธอไม่มากก็น้อยนะฮะเมื่อทางด้านศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าสชอ.นั้นได้ขึ้น status เอาไว้บน Facebook นะครับบอกว่าคงต้องทำหนังสือประท้วงไปที่สถานทูตเวียดนามแล้วก็ถึงสถานทูตไทยในเวียดนามกรณีนางงามเวียดนามเข้ามาแทรกแซงกิจการภาย การเมืองของประเทศไทยบนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ นี่ครับ ปรากฏว่า เรื่องนี้เนี่ยได้รับความสนใจมีคนเข้าไป พูดคุยเนี่ยนะครับ แสดงความคิดเห็นมากมายและมีการแชร์ออกไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งทางด้าน ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์ก็บอกว่านี่เป็นเรื่องตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเวียดนามให้หลายๆคนนั้นแยกแยะนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า หลังจากที่สชอ.นั้นเนี่ยไป แจ้งนะครับหรือว่าไปยื่นหนังสือกับสถานทูตเวียดนามแล้ว ทางสถานทูตเวียดนามนั้นจะดำเนินการกับเธอหรือไม่อย่างไร แต่ว่าพึงระวังนะครับไม่ควรที่จะทำเรื่องนี้ ให้กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งทั้งตัวในส่วนของ มิสแกรนด์เวียดนามเองก็เช่นเดียวกัน เธออาจจะลืมคิดไป แต่โอกาสที่มันจะส่งผลกระทบ ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนั้นก็ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ